โอ้นี่วิธีสานกีมพี่น้อง
ตัวมันแล้วแล้ว
แล้วเลยมันบอลฮะ
เออ
โอ้ไปแค่นี้พี่น้องนี่สานกีม
เออแล้วมันก็เป็นคือนี่ล่ะ นี่ก็เจาะเอ้ยเนาะ
อ๋อ วิธีเอ็ดกีมสานแหพี่น้องจัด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 นะหน่อยฮะ
ต้องจือเย็นเด้จือเย็น
อ๋อนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่เพื่อเคยเห็นกีม ขายเป็นเซาะสิบเซาะกับพันกว่าพี่น้องนั่งสานมือมือมันเว้นได้ บางเทื่อก็สามปีผมจังเอาไปแล้วเนาะอันอันเดินนึงอย่าเก่งเนาะแมันบ่ฮะ
เก่งก็เดินนึง
หกเซาะเด้
หกโซนมันก็เพียงแล้ว
บ่บ่คิดเป็นเงินไหมประมาณ
เออหกโซก็มันก็ตามราคา
อืม ตามราคาได้หกเซาะกับหกเซาะก็ว่าเจ็ดร้อยนี่ละหกร้อยเจ็ดร้อยละเนาะ แฮปลาเค็งปลาเคิงไปหมหันละ นี่ นี่วิธีเรากำลังเอ็ดเนี่ยสา สาธิตกำลังเอ็ดนี่นะเอ้ยนี่กีมกีมเคยเห็นบ่นี่ ต้อง เติมมันเลยพี่น้องไว้ต้องสมาธิได้ได้เนาะฮะ นี่ ขี้คาดมาเริ่มมาได้ใช่ สารมีเป็นแนวพี่น้องถ้าสำเร็จรูปก็เป็นคนนี้แล้วก็เอาได้สอดเข้าไปในนี่แหละพี่น้องสารเต๊ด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 เนาะ กลมันน่ะนี่โอ้มันเห็นไหม อ่าโอเค จบคลิปก่อนพี่น้องไอ้อันนี้มาเบิ่งไอ้ ตู้แหวคนสาธิตการเอ็ดกีบเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมสิ ถ่ายตอนรับสารแห ให้ดูเนาะสวัสดีครับ